โอ้โห
โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการครับอาหมิง
โอ้โห ศูนย์แต่ละศูนย์เนี่ยแกะกรองไม้ไม้ไม้นั่งสบายสบายสบาย
ครับโอ้ยแหมยกสามยกสามแหมเมืองลาวโดนแล้วเหมือนจะทนได้ครับแหมต้องดูตอนนี้แดงถ้าโดนทนได้ไหม
อุ้ย
โอ้ยอุ้ยคุณออสดูดูทนได้ไหม
อ่าอ่าเหมือนจะโดนกระจับครับ กรรมการกรรมการขยับนิดหน่อยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอกันกินยังมากกว่านี้นะหมิง
เอายกสามแล้วนะยกสามแล้วมาแลกเลยวัดดวงแล้วดวลดาบดวลดาบเลยเอาน้ำเงินเมืองลาวนะครับเพชรชลธารแดงเมืองลาวเตะขามาดวลเลยดวลดวลใครนอกใครเอาขมำขมำขมำยังไม่ไม่โดนนับเอาเพชรชลธารแดงเอาเมืองลาวเมืองลาวใส่ซิใส่อย่ารอเยอะแม่ตัดผมไฮเทคอยู่แล้ววินเทควินเทคเอาเอาเมืองลาวเอาน้ำเงินบุกมาแลกเลยเพชรชลธารเอา
อ้าวอ้าวอ้าวมาใครดีใครอยู่แล้วครับ มาแดงแกมีทั้งเจาะล่างแล้วก็ขึ้นบนแต่ว่าเมืองลาวไม่สนครับควงกำปั้น <laughs> เนี่ยครับมาควงกำปั้นหาเรื่องอย่างเดียวเลยครับเมืองลาว
ชกกันดุเดือดเร้าใจครับคือไม่ต้องไปดูชั้นดูเชิงให้เสียเวลาครับอ่าเตะเตะละเมืองลาวสวนหมัดขึ้นมาแทงเข่าไปครับเพชรชลธารรวบไว้กรรมการธงชัยทองเสวกออกเห็นว่าออกไม่ได้แยกเลยใกล้เชือกด้วยครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยเอ้าโกรธกันมาแรมปีเลยเอ้าไฟแดงเพชรชลธารน้ำเงินเมืองลาวเอ้าซ้ายไปนี่เมืองลาวน้ำเงินเอาเพชรชลธารเตะมาเอามาดิมาดิมามาจับเอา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 แหมวัดไปเลยนี่นี่เมืองลาวเมืองลาวเมืองลาวเพชรเอาเมืองลาวมาเมืองลาวบอกมาเลยเอาเพชรชลธารไล่มาไล่มาเอาแยบไปเพชรชลธารเมืองลาวเอาเอ้ยอย่าอย่าอย่าเยียงนะอย่าเยียงนะอย่าเยียงนะ
โอ้โอ้ยดูครับดูดูครับว่าใครอยู่ใครไปแล้วครับตอนนี้มาแดงกระบี่น้ำเงินบ้านพี่เมืองน้องสปปลาวโอ้ดูแลกกันแบบนี้คุณออสคุณออสดูใครหล่นใครหล่นก่อน
มาเมืองลาวบอกว่าเจ็บจนชินชาไปหมดแล้วครับตอนนี้หัวก้อยมาโดนหมัดไปเหมือนกันอ้าวเพชรชลธารจิ้มได้ โอ้ยไม่ไม่รู้ว่าหายใจทางไหนอ้าวโดนหมัดสวนหมัดแข้งไปเกี่ยวคืนด้วยฮุกซ้ายครับ
โอ้โหใครน็อกใครใครน็อกใครคำถามมามายมกใครน็อกใครเอ้าเพชรชลธารนะครับแดงน้ำเงินเมืองลาวเอาแทงมาเมืองลาวบอกไม่ไม่เข่าด้วยไม่เข่าด้วยตีได้ตีไปไม่เข่าด้วยเอากอดกอดไว้ก่อนเอากรรมการแกแยกมาสู้กันนอกมาสู้กันนอกปลายยกเอาเมืองลาวต่อยไปต่อยไปต่อยไป เอาแลกไปดวลดวลไปเตะไปเอามันต้องซ้ายมาเพชรชลธารเอาเมืองลาวล็อกไว้เพชรชลธารตีมาปลายยกปลายยกโอ้โห นี่เลยครับ อะไรมันก็มันอย่างนี้เลยนะครับนี่แหละหมดยกที่สาม
จระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาท ขอบคุณนะครับ เจ เจ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเป็นแฟนรายการมวย ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ รับส่วนลดมิกเซอร์ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับขอบคุณคุณจิ้นเจเจอุ้ยอุ้ยมานายก็มีแล้วตอนนี้ดูโอ้โหดูหาเรื่องอย่างเดียวเลยครับเมืองลาว
ชกเหมือนมีความในใจกันมาก่อนครับแลกแบบนี้ตั้งแต่ยกแรกนะครับยกนี้ยกสี่ยังดวลกันไม่หยุดอ้าวบวกในวัดในพละกำลังใครจะดีกว่ากันกรรมการธงชัยแกะแยกครับ
โอ้โหฝ่ายแดงนะครับเพชรชลธารน้ำเงินเมืองลาว อ้าวเมืองลาวมา ต้องจะสู้อย่างเดียวเลยนะครับเพชรชลธารเอาแทงมา เอาตีไป นี่เลยครับสมพรแก้วรัศมีโชติลุ้นลุ้นด้วยอ้าวเดี๋ยวจะจัดมวยสากลให้ท่านได้ชมอีกในนามของ PETCHYINDEE เอาแทงไปต่อยไป ต่อยไปเอาแทงไปเพชรชลธารนะครับ เมืองลาวอย่ายุบนะอย่ายุบตีไปอีกแล้วเพชรชลธารเอาต่อยมาเมืองลาว
โอ้โหดูครับดูดูครับมา ไม่ครับมาตอนนี้แดงเพชรชลธารไม่สนแล้วครับเล่นวงในอย่างเดียวเลยโอ้โหแต่ว่าดูเมืองลาว มาแกเนี่ยครับแกไม่สนแก บนบนล่างล่างบนบนล่างล่างอยู่เนี่ยคุณน็อต
ชกคุ้มค่าตัวทั้งคู่ครับอ้าวในเพชรชลธารขึ้นคอได้ขึ้นคอได้ตีได้ไหมถ้ายังตีไม่ได้มันใกล้เชือกกรรมการก็ต้องแยกครับผ่านไปนาทีครึ่งนะครับยกสี่
โอ้โหต่อยกันเร้าใจจริงๆนะครับเล่นหนักอย่างเดียวแต่ไม่ลงนะโอ้โหเพชรชลธารแทงมาเมืองลาวต่อยไปต่อย ต่อยไปต่อยต่อยต่อยไปฟันไปแทงไปเพชรชลธารแทงแทงไปตีไปเอ้านายนายโอ้โหกระซวกกระซวกเข่าต่อยมาที่เอ้าเพชรชลธารกระซวกไปซ้ายเอ้าเมืองลาวเมืองลาวไม่หยุดต่อยไม่ได้นะครับต้องต่อยตลอดเอ้าปลายยกปลายยก
โอ้โหดูดูครับมาคู่นี้มาถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เดือดครับสมศักดิ์ศรีคู่เอกมวยมันสนั่นเมืองนี้ครับโอ้ยฮุกซ้ายมางัดอีกโอ้โหหมัดมาหมัดกับเข่าหมัดกับเข่าโอ้โหแต่ว่าทนได้นะคุณออสนะ
มาแต่ก็กระเด้งไปเหมือนกันเอาสวนหมัดอ้าวเข่าแดงหมัดน้ำเงินเอาเอาอย่าวูบวาบวูบวาบครับมาหมัดกับเข่าเอาติดที่มุมมามาเป็นชุดเลยครับ
มาแล้วมาแล้วเมืองเราเมืองเรามาแล้วเอาแทงได้ต่อยท้องต่อยท้องเมืองเราต้องต่อยเอาสู้มาแล้วโอ้ยต้นยกกลางยกปลายยก มันอย่างนี้เอาเอาเพชรชลธารแทงมาเมืองเราต่อยไปต่อยไปเอาเอาอย่านะเอาต่อยลำตัวไปต่อยต่อยไปต่อยไปเมืองเราต่อยไปเอียงเอียงเอียงปิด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  ปิดปิดปิดโอ้ หมดยกที่สี่
เดือนครับมาชิงดำชิงดำไม่สนแล้วตอนนี้เพชรชลธารมาชวนเล่นวงไหนแต่ว่าเมืองลาวไม่เล่นด้วยคุณออน
อ่ะมี
มาพักออกไปก่อน
มีอัดฉีดก้อนโตหนึ่งแสน หนึ่งแสนบาทนะครับสปป.ลาวแหมถ้าเป็นกีบนี่หลายสิบล้านเลยครับมาเอาเทเทเทได้ได้ไม่ได้ครับ
ไม่รู้อย่าสุดนะอย่าสุดนะใครสุดไม่ได้นะเอาตีได้ตีไปโดนมาเยอะแล้วเมืองลาวเอาเพชรชลธารกันล็อกไว้เมืองลาวต่อยไปต่อยไปเอาแหมง้างเลยง้างเลยง้างมามามาสิครับมาสิครับเอาเมืองลาวเอาเพชรชลธารเมืองลาวต่อยไม่ถึงเอาซ้ายไป เอาไล่ต่อต่อยไปซ้ายมาเพชรชลธารเอาต่อยลำตัวอย่าหยุดนะอย่าหยุดนะเอาตีแล้วตีแล้วหนึ่งแสนหนึ่งแสนอาชีพหนึ่งแสนแม่ก็ตีตีไม่หนักก็จริงนะครับแต่ก็ตีไปเรื่อย
โอ้โหดูครับสมศักดิ์ศรีคู่เอกครับมาดูมาชอบแบบไหนครับนอกกับไหนนอกกับไหนผลักออกไปเมืองลาวผลักออกโอ้โหคอกับหลุดแต่ไม่เป็นไรไม่สนมาบอมเข้าไปเพชรชลธาร
โอ้ย โอ้ทั้งคู่นี่ทานอะไรมาครับทานอะไรมาครับอ้าวหนึ่งแสนบาทโอ้กี่สิบล้านกีบได้ได้ไม่ได้ครับอ้าวลุ้นกันกำปั้นโดนไม่โดนครับ
โอ้โห ทนขนาดนี้โอ้โหต้องยกให้เลยยกให้กับให้กับความทนว่าไงเถอะทั้งเพชรชลธารแดงนะครับหน้าตาแกก็บวมเหมือนกันนะเพชรชลธารเอาเมืองลาวต่อยไปต่อยต่อยไปเอาต่อยไปเอาเอียงเอียงเอาเมืองลาวเอา แม่เพชรชลธารก็ ซ้ายมาเอาต่อยแล้วเมืองลาวต่อยมาต่อยโอ้โหโดนไปสองเข่านะครับเมืองลาวโอ้ โดนเยอะแต่แกก็กระซวกเข่าด้วยนะครับเพชรชลธาร
โอ้โหนี่ครับมาอีกหนึ่งนาทีมาเชื่อว่าคู่นี้ครับนั่งอยู่ในใจคณะกรรมการจัดอันดับครับมาหาท่านคณะกรรมการอย่าลืมคู่นี้คู่นี้โอ้ยเมืองลาวมาเพชรชลธารเมืองลาวมาโอ้โห
น่าชื่นชมนักมวยทั้งคู่ครับและคู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นเต็งดุเดือดประจำเดือนแน่นอนครับออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกโอ้ยโดนโดนหมัดอีกแล้วอ้าววูบวาบแทงเข่าขึ้นไปหมัดไปเข่าหมัดกับเข่ามามาแดงมีเข่าน้ำเงินมีหมัดครับ
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยโกเอาซ้ายไปหมัดไปเมืองลาวโอ้เพชรชลธารนี่ทุกลูก โอ้ ต้นยกกลางยกปลายยกเอากรรมการจะออกอย่างไงยังเดาไม่ถูกยังเดาไม่ถูกเอาแทงไป เอานายเอาด้วยนะเอาด้วยนะโอ้โห นี่แหละครับปลายยกเหลือสิบกว่าวินาทีนิดๆเอาเดินอย่างเดียวเมืองลาวเอาเพชรชลธารก็เตะออกไปเรื่อยเอาซ้ายไปต่อยมาแม่ต่อยไม่เข้าเอาซ้ายไปเตะมาเอาต่อยทูท้องตีไป โอ้ หมดยกสุดท้ายนะครับนี่แหละรางวัลแห่งความดุเดือดมันจริงๆนะครับ ฝ่ายแดงวันนี้เพชรชลธารนะครับไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงินเมืองลาวเกียรติธงยศนะครับ รอกรรมการผู้ห้ามบนเวทีก่อนแต่ว่าแพ้ชนะก็แล้วแต่แต่ต่อยกันสุดๆและสุดมันเลยนะครับ ดูใบที่สอง แล้วก็ข้ามมาใบสุดท้ายนะครับ แดงนะครับใบที่แดงวันนี้นะครับ เพชรชลธารนะครับไฟเตอร์มวยไทยชนะเมืองลาวเกียรติธงยศไปอย่างโอ้โหดูเดือดนี่นี่เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชโอ้โหนี่
นี่ คนละหนึ่งหมื่นบาทอาหมิงครับเบื้องต้นเบื้องต้นว่าเอาไปก่อนคนละหนึ่งหมื่นบาทเบื้องต้นโปรโมเตอร์ผู้จัด
โอ้โห แม่ เบื้องต้น ดู น่ารัก โอ้น่ารัก โอ้น่ารักมากเลยหนุ่มโบ๊ทเนี่ยเสียโบ๊ทณัฐเดชนะครับนี่บอกว่าต่อยอย่างนี้สะใจเดี๋ยวได้ขึ้นไปเร็วๆนะอ่านี่แหละครับโอ้โหดูโปรโมเตอร์ยังหนุ่มโปรโมเตอร์นี่หนุ่มกับนักมวยนะ
โอ้โห นี่ครับ